คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าหลักการในการเลือกซื้อรองเท้าของผมมีอยู่ 2 ข้อด้วยกัน ข้อ 1 อยากเห็นมันบนเท้าเรา ขยายความนิดนึงนะ มันคือเท้าเรา เราควรจะมีความสุขทุกครั้งที่เราได้เห็นมันหรือว่าได้ใส่มัน ไม่ใช่เพราะว่ามีคนบอกว่า เฮ้ย ของมันต้องมี เฮ้ย คู่นี้เจ๋ง ยังไงก็ต้องซื้อ ทั้งที่เขาเองอาจจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ ถึงซื้อก็ไม่เกี่ยว เพราะว่ามันคือเท้าเรา ข้อ 2 เหตุผลอื่น ๆ ที่ทำให้เราอยากซื้อรองเท้าคู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี performance design ใส่สบาย ราคาดี มี story มีเรื่องราวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราอยากซื้อรองเท้าคู่นั้น อันนี้ทั้งหมดรวมกันเป็นข้อ 2 อย่าลืมว่าถ้าเราซื้อเพื่อสนอง need ตัวเราเองเนี่ยเราจะมีความสุขที่ได้ใส่มันทุกวัน แต่ถ้าเราซื้อเพราะว่ามีคนอื่นมาป้ายยา บอกว่าเฮ้ยคู่นี้เจ๋งยังไงก็ต้องซื้อ <laughs> แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันก็มีคู่ใหม่ที่เจ๋งกว่ามาป้ายยาเราอีก
แล้วพี่เคยโดนเหรอพี่
โดนประจำมาดิบางคู่นะ ซื้อมาปุ๊บใส่ไปสนามบาสเดินมาหา10วิว้าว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 10วิแค่นั้นแหละ แล้วมันก็เดินไปชื่นชมคู่อื่น เอาเป็นว่าเงินที่ซื้อเป็นของใครอำนาจการตัดสินใจเป็นของคนนั้น เฮ้
แล้วแฟนพี่ซื้อไหมพี่
อ่ะ ไม่ซื้อพี่มันไร้ซึ่งอำนาจ เฮ้ย ไม่สนุกแล้ว ในมุมหนึ่งรองเท้าบาสก็คือเกียร์ และเกียร์ก็คืออุปกรณ์กีฬา แต่อีกมุมหนึ่งรองเท้าบาสคือ outfit และ outfit คือสไตล์หรือที่ถ้าเป็นคุณมิกซ์ก็จะบอกว่า เฮ้ย drip check drip check baby สตรงสไตล์อะไรกันล่ะ จริง ๆ แล้วต้องออกเสียงว่า style style
Style.
เพราะงั้นไม่ต้องยอดนิยมก็ได้ แค่เป็นตัวเองก็พอ สรุปรองเท้ารุ่นที่ดีที่สุดแบบตัวนี้ตัวจบเลย มันไม่มีหรอก มันมีแต่คู่ไหนที่เราชอบ คู่ไหนที่เหมาะกับเรา ลองคิดดูเล่นๆ ถ้าทุกคนใส่รองเท้ารุ่นเดียวกันหมด มันก็ไม่สนุกอะดิ เป็นตัวเองเหอะเสริมอีกนิดนึง ถ้าสนใจคู่ไหนชอบคู่ไหนก็ลองหาข้อมูลดู ทุกวันนี้หาข้อมูลได้ไม่ยาก ลองฟังจากแหล่งที่เราเชื่อถือ แล้วตัวเราเองเป็นคนตัดสินใจ ไว้เจอรุ่นไหนที่น่าสนใจจะเอามาเล่าให้ฟังนะ สุดท้ายขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นบาส และสนุกกับการเลือกซื้อรองเท้าบาสที่ถูกใจครับ แล้วเจอกันที่บาสเงาวับ